สองเม็ดเผด็จศึก
โอ้โห ใช้คำนี้เลยเหรอ คือมัน
ได้ไหม
ได้ มันเป็นคำที่ถูกมากๆเลยนะ สองเม็ดเผด็จศึก บางทีเรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะ
ค่ะใช่
สำหรับผู้หญิงนะ คือมันจะไม่สำคัญก็ไม่ได้ เพราะบางครั้งอะผู้หญิงอะความเครียด ฮอร์โมน อาหารการกินร่างกายเนี่ย มันทำให้ผู้หญิงของเราอะ น้องแห้งอะ อืม
อืมใช่มันมันมันด้วยความที่หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะแบบพูดจาทะลึ่งแต่จริงๆมันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนซึ่ง
บอกเลย มันทำให้ อ่ะ จริง
ผู้หญิงทั่วไปอะก็อยากที่จะประคองชีวิตครอบครัวให้มันแบบไปตลอดรอดฝั่งแต่ว่าพอถึงอายุหนึ่งอะผู้ชายอะเขายังมีความต้องการแต่ผู้หญิงมันจะเหือดแห้งอะนึกออกปะเพราะฉะนั้นมันจะต้องทำให้
ค่ะ ใช่ ใช่
balance กันแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ผู้หญิงเรา
อืม
balance เข้าไปถึงแบบ ความ ความความแบบเหมือนผู้ชายอะนึกออกปะมันก็ต้องเติม
เออนั่นแหละกับสองสารสกัดที่เด่นๆ อ่ะ พูดอย่างนี้เลย ถูกป่ะ สองสารสกัดที่เด่นๆ ก็คือในเรื่องของหนิงเอง หนิงก็แบบเจ้าแม่โสม จิงเสงเนี่ยเป็นอะไรที่หนิงชอบมาก
ใช่
เพราะโสมเนี่ยมันดีกับสุขภาพร่างกายมาก คือในแง่สุขภาพก็ดี ในแง่ของทั้งสุขภาพร่างกาย แล้วก็สุขภาพแบบบนเตียงอ่ะ เออ โอเค
โอ้โหชัดเจนมากชัดเจนมากของหนิงจะเป็นโสมใช่ไหมคะส่วนฝั่งนี้นะคะ
ชัดเจนป่ะเออ ค่ะ
saffron ค่ะตัวนี้มี trademark นะคะตัวนี้เรียกได้ว่าเขานิยมกันตั้งแต่สมัยกรีกโบราณเลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่เรียกได้ว่าตัวนี้
อ่า ค่ะ จริง
แพงที่สุดในโลก
อ่ะ ถูกต้อง
ช่วยในเรื่องของประจำเดือนผู้หญิงได้ดีมากๆใครที่แบบประจำเดือนมาบ้างไม่มาบ้างตัวนี้ช่วยได้ดีมากเลยนะคะร้อนร้อนหนาวหนาวบางคนนอนไม่หลับบางคนแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอ่ะโมโหเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวเหมือนคนจะเป็นซึมเศร้าอ่ะ
เออ อ่ะ เดี๋ยว จริง แล้วก็ mood swing เป็นเหมือนเหมือนรู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะทำไมแบบไบโพล่าไหม
ใช่
จริงต้องบอกมันมาจากฮอร์โมนข้างในที่มันไม่ balance
ถูกต้อง
saffron น่ะจะช่วยให้ฮอร์โมนข้างในเนี่ยมีความ balance ด้วย บอกเลยว่าถ้าสองตัวเจอกันอย่างที่บอกสองเม็ดเผด็จศึกเนี่ย โอ้โห
แล้วมันไม่ได้มีแค่สองตัวนะคะมันมีเป็นสิบกว่าตัวที่อยู่ในนี้เรียกได้ว่าเราเอาตัวเด่นๆตัวหลักๆที่คุณผู้หญิงต้องการนะคะ
ใช่
หนึ่งถึงสอง เม็ดได้เลยนะคะสามารถที่จะทานเพื่อที่จะทำให้แบบมีออร่าตามชื่อ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วเปิดตัวนะเรามีนะคะกล่องแบบนี้สิบห้าเม็ดหนึ่งแถมหนึ่งนะคะก็ได้สามสิบเม็ดหกร้อยเก้าสิบบาทเองค่ะทุกคน